จริงๆอยากจะทำ vlog เกี่ยวกับเวลาที่ผมออกไปเล่นดนตรีหรือว่าไปเที่ยวต่างๆเพิ่มเติมนะครับ จะได้ไม่น่าเบื่อกันนะครับ ผมก็รู้สึกว่าช่องของผมเองนอกจากเล่น guitar แล้วก็อยากให้มันมีอย่างอื่น เพิ่มเติมเข้ามาในแบบที่ผมชอบแล้วกันนะ เอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆที่มาติดตามกันก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ จะ หลักๆก็จะแบ่งปันความรู้ทาง guitar เนี่ยแหละครับ นี่จากคลิปที่แล้วที่ผม รีวิวบอร์ดเอฟเฟกต์บอร์ดเล็กไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาบอร์ดนี้แหละมา เล่นดนตรีวันนี้ วันนี้เป็นงานนอกด้วย วันนี้เข้าเมืองเลยไปใจกลางเมืองเลยไปราชประสงค์เลยนะครับ เล่นในโรงแรมนะ ก็ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้างครับ แต่ก่อนจะ ถ้าเป็นย้อนกลับไป หลายๆปีที่แล้วนู่นนะโอ้ขยันแบกเอฟเฟกต์มากเลยแผงใหญ่นะเองผมไม่ใช่ digital man นะครับเพื่อนๆ ผมก็ พยายามปรับตัวนะ ให้เล่นกับการต่อตรงได้กับการจำลองได้ อันนี้ก็ดีขึ้นนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่เป็นปีเหมือนกันนะเพื่อนๆ คือเราเป็นคนแบบติดก้อนอนาล็อกมาก่อนนะเออ แต่ว่า คราวนี้ก็ต้องมาปรับตัว ก็พยายามปรับตัวให้ ตัวเองมี sound เขาเรียกว่ามี sound ที่เป็นดิจิตอลที่เราเล่นได้ในทุกที่ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ส่วนอุปกรณ์ก็ จะถูกจะแพงก็ผมผมจริงๆผมสามารถซื้อที่มันแพงๆได้ แต่ว่าผม รู้สึกว่า อยากใช้ของที่มัน ไม่ได้แพงมากดีกว่า ให้มันใช้ได้แล้วคุ้มราคาใกล้ถึงแล้วล่ะครับ แต่ว่ารถมันติดมากเลย แล้วเมื่อกี้ก็ เขาเรียกว่าอยู่ผิดเลนนะ วันนี้มาที่โรงแรมเรเนซองส์ ใจกลางเมืองเลยนะฮะราชประสงค์นะครับ เมื่อกี้วนผิด อยู่ผิดเลนแล้วก็ต้องวนกลับมาอีกรอบหนึ่งนะ แต่ยังทันนะ เดี๋ยวจะไป sound check ก่อนนะครับ โอเคทุกคนวันนี้เอ่อ ผมใช้ตู้นะ มันมีตู้ เลนี่นะครับ ซึ่ง เอาบอกตรงว่าไม่ได้เล่นตู้มานานมากแล้ว วันนี้เราก็ใช้บอร์ดเล็กเนี่ยแหละ เราก็เอาจำลองแอมป์ออกแค่นี้เอง ใช้แค่นี้ครับ นะฮะ ส่วนตู้ก็
Two, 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 two ทดสอบ One, two, two, A, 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 A,
บอกตรงว่า
A, one, two,
เจอตู้เนี่ยคือแทบจะไม่ ต้องปรับอะไรเลยนะ
two, sound check, one, two, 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 one, one, one,
มัน มันคือตู้อ่ะเออ หลังๆมาเจอแต่ เสียบตรงเสียบตรงจำลองยังไงมันก็ไม่
one, two. ทดสอบทดสอบ sound check, one, two,
รู้สึกเท่าตู้นะ เขาเรียกว่าแอททง attack ที่เวลาดีด
check, check, one, one, two.
มีแรง กระแทกเข้ามาตู้แม่งคือที่สุดแล้วทุกคนต่อให้ตู้มันไม่แพงก็ตาม sound check เสร็จแล้วนะครับ จริงๆแล้ว แอบเสียใจตัวเองนิดนึงว่าทำไมไม่เอาบอร์ดใหญ่มานะ เพราะว่าตู้เขาถือว่าโอเคเลย ตู้เลนนี่รุ่นนี้ก็ไม่ได้เจอนานแล้วนะ แต่ว่าเมื่อกี้จากที่ลองไอคอนเนี่ย ไอคอนฟิตแมนปลอมเนี่ย แม่งพอเจอตู้แล้วแบบว่าเสียงแม่งไม่เหมือนต่อตรงนะแต่นี่ผมไม่ได้ผมจะใช้แค่ซูมตัวเนี้ย G จี สาม เนี่ยเป็น modulation นะ แล้วก็ แตกก็มีแค่นี้แหละครับ อันนี้คือแตกหลัก ประมาณนั้นไม่เป็นไรเล่นไปก่อน
ใจ ก็คงใช้เวลา พอจะมีวัน ถึงลมถึงลมหายใจ จะรู้ว่ามัน
ได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดี
โอเค ตอนนี้ก็ sound check อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นไปที่ห้องพัก ที่ทางงานเขาจัดเตรียมไว้ให้นะครับ
ห้าคนห้องกว้างเลยเหรอ ห้องได้ได้
นี่เป็นอะไรฮะห้องพักนักดนตรีนะฮะ โอ้โห วันนี้ เจ้าภาพเขาจัดห้องพักให้สวยงามเลยนะ เออ มี ตอนนี้เราบอกว่าเราจะยังไม่เล่นนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเล่นรอบแรกนะเบรกแรก โอ้โห นี่เขามีน้ำเปล่ารอให้พร้อมเลยนะฮะ แต่เผอิญว่าวงวงนี้ไม่ค่อยวงนี้ไม่ค่อยดื่มน้ำเปล่าเท่าไหร่นะ ก็
ไม่ดื่มน้ำเปล่า
มือเบสอาจจะต้องเติมเติมแบรนด์เหรอฮะ
แบก
อ๋อเหรอฮะ
สภาพแย่
ปกติไม่กินแบรนด์นี่ฮะ
ขอบคุณครับพี่
เออ
โอเค
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเริ่มนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ
บัตรแล้วกันพี่เดี๋ยวค่อยเลิกงานกันหรอว่า
เป็นไงฮะ
มัน
สุดท้าย
เด็กบอกว่าเด็ก
สุดท้ายก็ไม่มีใครไม่ต้องหยิบครับผมถ้าไม่กินถ้าไม่กินก็ไม่ต้องหยิบครับพี่ พี่ไม่ต้องหยิบครับ เพราะว่าเราจะไปเซเว่นกันแล้วนะฮะ
เราซื้อมากินตรงนี้เดี๋ยวซื้อกินตรงไหน
ซื้อกิน ไปซื้อก่อนใช่ไหมไปซื้อก่อนใช่ไหม
ยังไม่ค่อยมีใครหิวข้าว
เซเว่นไก่เซเว่นไก่แล้ว
โอ้นี่เป็นฮาร์ดร็อกที่ย้ายมาจากสยามนะ ไม่ได้มานานแล้ว เพิ่งรู้เหมือนกันนะฮะ ตรงนี้ มันก็ใกล้ใกล้ๆกับเซ็นทรัลเวิลด์นะทุกคนนะ เพราะว่าวนไปทางนู้นก็ เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะราชประสงค์เลยด้วยกัน อันนี้เรา เดินมาหา อะไรที่มันเย็นๆดื่มระหว่างรอการแสดงนะฮะ
นี่ไงเห็นนะเย็ดเคนี่นังตีจริงวะเนี่ย
เออ
โดนหมายหัวมาแล้วนะเนี่ยนะมากเลยครับ อยู่กับมึงเนี่ยจำไม่ได้เลยไงเออ สี่สอง
โอเคนะ
พอแล้ว กูอายเขา เดี๋ยวกูเมาอีก
ตอนนี้ก็ เหลือเวลาก่อนที่จะทำการแสดงนะ ก็ เดินดู นู่นนี่นั่นของโรงแรมนะฮะ ตรงนี้เราเดินมาดู สระว่ายน้ำชั้นบนนะฮะ แต่ก็คงไม่ได้ลงไปเล่นน้ำหรอกนะฮะ จริงๆ แค่อยากจะมาเดิน ดูวิว ถ่ายรูปกันสวยๆ ว่างๆ คั่นเวลานะฮะ ประมาณนี้นะครับสระว่ายน้ำ ไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่านะฮะแต่เราเดินเข้าไปได้แต่ไม่มีใครว่ายเลยนะฮะของทางโรงแรมเขานั่นเองนะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาโชว์แล้วนะฮะพวกเราก็จะมา standby กัน เตรียมตัวตั้งอุปกรณ์ แล้วก็เล่นกันในเบรกแรก จะแบ่งเป็นสองเบรกนะครับเพื่อนๆ ก็จะเล่นเบรกแรกแล้วก็มีเบรกที่สอง ประมาณนั้น นี่ขึ้นเวทีเตรียมตัวแล้ว นี่ก็ เช็คความเรียบร้อยตั้งสายอะไรให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่ แขกก็จะเข้ามานะฮะ
ไปไม่ไปสักวันที่รักจะมา Yeah บอกลาความจริงให้มันหมดเลยทิ้งความเศร้าที่กอดไว้เนิ่นนาน ไปเธอไปเลยได้ไหมโอ้ดีลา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  ลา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  ไปเลย ชิวๆก่อนเนาะรอบแรกนะจ๊ะทุกคน
Everybody put your hands up. Put your fucking hands up, everybody.
สุดดอกสแมัพอถึงไปแล้วก็ร่วงก็โรยฝนก็ตกก็หนก็ถึงเวลาเขาบอกของฝน คนที่อยู่เมืองไกลก็ถึงบ้านบอนจากไม่ดอนโอลาโน อาโอ ยิ้มยังต่อตีต้องยังต่อตีต้องยังต่อตีต้องเฮ้ย เขายังพอตีโดนยังเฮ็ดดูพอกันเฮ็ดบุญใหญ่ คุณที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามยังบ้านแบบไรโอลาโน โอ เออใจ
จบงานแล้วนะทุกคน ก็บอกว่า vlog นี้เป็น vlog แรกนะครับที่ พาออกนอกสถานที่นะฮะ เดี๋ยวผมเองก็จะ ว่างๆไปเที่ยวไหนไปเล่นดนตรี ก็จะถ่ายลงมาให้เพื่อนๆดูกันแล้วกันนะครับ สนุกๆนะฮะ ผมเองอยากทำอย่างนี้มานานแล้วเหมือนกันนะฮะ ไม่แน่นะข้างหน้าบาง vlog ก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับดนตรีสักเท่าไหร่ถือว่าไปเที่ยวแล้วกันนะ ยังไงก็ คอยติดตามกันแล้วกันนะครับ อยากพูดคุยกันก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนครับผม สวัสดีครับ